สวัสดีครับพี่น้อง เช้าตรู่วันอาทิตย์นะครับวันนี้เรามาอัปเดตเส้นทางฝนกันในวันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2565 นะครับโดยเรามาเริ่มกันที่การส่องทิศทางฮะทิศทางของการเคลื่อนไป ของหย่อมความกดอากาศต่ำที่กำลังหลั่งสายฝนหล่นใส่หลังคาบ้านเราอยู่เลยฮะในหลายพื้นที่กันเลยนะครับ ว่า 6 โมงเช้าวันนี้ฮะวันเช้านี้วันนี้เขาอยู่ที่ไหนนะฮะ แล้วก็จะไปในทิศทางใดต่อไปด้วยพื้นลม700เฮกโตปาสคาลมรสุมชั้นกลางนั่นเองโดยทุกท่านจะเห็นหย่อมโลนะฮะ หย่อมโลตอนนี้อยู่ในแนว จะเข้าร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนบนของภาคเหนือไทยนะฮะศูนย์กลางของหย่อมปัจจุบันก็อยู่บริเวณชายแดนไทยลาวนะฮะมีทิศทางค่อยๆนะเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือผ่านชัยบุรีนะฮะของสปป.ลาวแล้วก็ไหลกลืนเข้าไปกับร่องมรสุมในช่วงเย็นๆนะ วันนี้ในช่วงเย็นๆเขาก็จะไหลกลืนไปกับร่องมรสุม ที่จังหวัดน่านนะจากนั้นก็ไหลไปตามร่องมรสุมผ่านจังหวัดเชียงรายไปยังประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศเมียนมา ในช่วงดึกของคืนนี้นะฮะ ในช่วงดึกของคืนนี้ลักษณะเช่นนี้ในวันนี้ทั้งวันก็จะทำให้เกิดอะไรครับพี่น้องเกิดฝนตกหมุนวนตามรอบไซโคนิกตามรอบวงไซโคนิกที่พี่น้องเห็นนะครับวงกลมสีขาวที่ผมทำไว้ในพื้นที่ภาคเหนือเป็นหลักนะฮะเป็นหลักเป็นส่วนใหญ่ก็จะเตรียมตั้งรับกันไว้สำหรับพี่น้องภาคเหนือในวันนี้นะครับ ในขณะที่สภาวะอากาศโดยรวมในวันนี้วันที่ 21 เนี่ยครับวันอาทิตย์พี่น้องดูเลยครับ จากภาพที่เห็นนะทางซ้ายมือของพี่น้องเป็นทิศทางของลมล่างมรสุมเติมความชื้น850เฮกโตปาสคาลนะฮะ จะเห็นว่าวันนี้ลมมรสุมยังคงพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับเต็มพื้นที่ประเทศไทย ในทุกภาคนะฮะก็ได้แก่ภาคเหนือนะ กลางภาคอีสานตะวันออกและภาคใต้ตามสีพื้นสเกลความเร็วลมส่วนใหญ่ออกไปทางสีไข่ไก่นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ แต่วันนี้ทิศทางแนวพัดของลมมรสุมเป็นไงครับทรงดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะฮะทรงดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยเหตุอันเนื่องมาจากพรรคพวกของเขาเนี่ยตัวเหนี่ยวนำการเคลื่อนฟันเฟืองเนี้ยเข้ามาอยู่ด้านบนนั่นคือหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเอง มาวนอยู่ด้านบนนะก็จะทำให้แนวลมมรสุมในวันนี้พัดกระดกหัวขึ้นเล็กน้อยเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้โดยมีปลายสายลมพัดแนวท็อปมาตวัดพัดสอบเข้าหย่อมฮะเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายแดนภาคเหนือบนของไทยเราเนี่ยฮะตามแนวลูกศรสีดำดูง่ายๆครับพี่น้องเห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้ฮะลมมีพื้นที่สวิงหลบเหลี่ยมเขาได้หน่อยนึงนะครับวันนี้ฝน ภาคกลางฮะจากที่เมื่อวานฝนก็ไม่ค่อยดีในหลายพื้นที่วันนี้หลายพื้นที่จะมีฝนตกดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับสำหรับพี่น้องภาคกลาง ก็เตรียมรับฝนกันในขณะที่ภาพถัดไปด้านขวามือก็คือทรงการพัดของคลื่นกระแสลมบนนำพาเมฆฝนวันนี้คลื่นกระแสลมบนก็ยังคงกลายเป็นกระแสลมแหละพี่น้องลมวนอยู่นะฮะวนแบบไซโคนิกวงกว้างนะวันนี้พัดทวนเข็มนาฬิกาหมุนวนเข้าหาหย่อมนะรอบหย่อมความกดอากาศต่ำพัดครอบงำประเทศไทยไว้ฮะ ทางตอนบนทั้งหมดนะฮะคือเหนือกลางอีสานตะวันออกไว้ทั้งหมดเลยตามลูกศรสีเหลืองเนี่ยขยับไปขยับมาเห็นไหมครับโดยที่ทางภาคใต้นะลมบนยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวนะเคลื่อนไหวน้อยมากจากพื้นสเกลความเร็วลมสีฟ้าและสีน้ำเงินนะไม่เกิน10กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ทั้งภาคนะทำให้ทิศทางฝนของภาคใต้ถูกควบคุมด้วยลมล่างมรสุมนั่นก็คือ พื้นที่ฝั่งรับลมด้านตะวันตกหรืออันดามันวันนี้ก็จะมีฝนโดยทั่วไปนะครับดังนั้นเมื่อทรงแอนิเมชันลมทั้งลมบนและลมล่างเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ในภาคต่างๆของประเทศไทยตั้งแต่เช้าวันนี้ฮะ ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2565 นะครับ ภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองที่70% ถึง 80% ของพื้นที่เลยทีเดียววันนี้ฮะโดยจะมีปริมาณฝนตก ปานกลางขึ้นไปถึงหนักได้นะในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีฝนตก60% ของพื้นที่ในวันนี้นะครับโดยจะมีฝนตกปานกลางถึงหนักได้ในพื้นที่ด้านบนฮะที่หย่อมยังคงลอยละลิ้วอยู่นะฮะ ก็คือพื้นที่ของจังหวัดเลยบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนคร และจังหวัดนครพนมนะฮะ ภาคกลางนะวันนี้พี่น้องภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นไปถึง60% ของพื้นที่จากแนวลมล่างฮะยกตัวเป็นท็อปเสยขึ้นไปนะฮะแล้วก็พัดประสานกันลมบนด้วยตามแนวลูกศรสีดำและสีเหลืองคู่กันนะครับพี่น้องผมวงกลมไว้โดยจะมีฝนตกได้ส่วนใหญ่ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนะฮะ สระบุรีพระนครศรีอยุธยานนทบุรีปทุมธานีกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนะฮะแล้วด้านตะวันตกวันนี้จะมีฝนได้นะนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีพี่น้องเมืองกาญจนบุรีวันนี้เขาตะนาวศรีคงไม่อาจขวางกั้นแนวลมสามัคคีกลมเกลียวกันได้นะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับวันนี้มาลุ้นฝนด้วยกันนะตกสักครึ่งขันครึ่งกระป๋องนมก็ยังดีนะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40% ถึง 60% ของพื้นที่โดยมีฝนตกส่วนใหญ่ฮะ วันนี้ภาคตะวันออกก็จะมีฝนตกได้ในพื้นที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดนะฮะ ในขณะที่ภาคใต้ของเรานะฮะจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่โดยมีฝนตกส่วนใหญ่ก็แนวรับลมล่างนะฮะลมล่างมันยังแรงอยู่ด้านตะวันตก วันนี้ภาคใต้บนก็จะมีฝนนะฮะวันนี้ภาคใต้บนก็น่าจะมีฝนคือจังหวัดเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์นะฮะ แล้วก็ไปที่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลาแล้วก็จังหวัดยะลานะฮะโดยคลื่นลมในทะเลวันนี้ฮะคลื่นเริ่มสูงขึ้นจากลมมรสุมแรงขึ้นนะพี่น้อง ก็คือฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตรสวัสดีครับ